เลย
เออไม่ติดเว้ยวันนี้
เออ
เออ
ที่มาโหกว่าจะขยับได้
นั่นปีใหม่
อืม
500 เมตร เลี้ยว ซ้าย
มีวังเลย เพราะซอยนี้มันจะติดตลอด
อืม
เลยเอาจังหวะมาขายซะเลย
ถนนนะ
แล้วป้ายวัดก็หายไปแล้ว
เนี่ย
ตรงไปปะวะ
อืม เออ
มันบอกว่าไง
ตรงไปดูไหม
ถามเขาสิ
เลี้ยวซ้าย
น่าจะไป เนี่ย
อันนี้
อันนี้น่าจะไปถ้าซ้ายมือออกไปน่าจะเป็นแยกที่มันเป็นหลัก
วัดกลางคลองวัฒนา นะครับเราจอดรถแล้วครับมาถึงแล้วครับวัดกลางคลองวัฒนา ที่จอดรถก็ถือว่ากว้างขวางมาก อันนี้โซนข้างนอกวัดนะครับ คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ วันนี้เป็นเวลาเที่ยงครับ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน จะมีของขาย กาแฟ อ๋อครับ อันนี้ปล่อยปลาหน้าเขียง นี่อะไรให้อาหารปลาคาร์ฟ เอาไปเลี้ยงที่บ้านไหม
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาริมน้ำ วันนี้อากาศดีไม่ร้อน เนี่ยตรงนี้แหละที่บอยดู ว่าต่อแถวยาวถึงนี่เลย แต่วันนี้ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ อันนี้เราจะเดินข้างๆก่อนนะเดี๋ยวค่อยเข้าไป อันนี้จะเป็น บัวประดับ นี่คือปลามังกร นี่ก็จะเป็น สารีริกธาตุนะครับ สารีริกธาตุ ตรงนี้ก็จะเป็น ร่วมทำบุญบริจาคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เชิญร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพบัวประดับเสาโบสถ์ เราก็ทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับ แล้วเราก็จะ เลือก ลูกแก้วนะครับ ลูกแก้วโมเสส
รวมกันเลยอาทิตย์กับวันศุกร์
อ๋อครับ ขอบคุณครับ ครับ พอเราได้เสร็จแล้วครับ เราก็ขึ้นไปข้างบน โอ้ ข้างบน เข้ามาก็จะเจอโบสถ์สีม่วงสวยงาม เดี๋ยวเรากำลัง ด้านนี้ก็จะเป็น ช้างคู่นะ ช้างคู่ ข้างบนเป็นพระพุทธเจ้านะ มือเจ้า ข้างบนนั้นก็จะเป็นสีม่วงสวยงาม
ไป
นี่ไม่โบสถ์เก่า
ไปทั้งทีแล้ว โอ้วัวเยอะจัง บัวเพียบ คูนี่ไงข้าวบัวเก่า มาเรา
ตรงนี้ก็กำลังรอก่อสร้างอีกเยอะเลย นี่คือ โบสถ์เก่านะครับ
มีหลายวงจะอันของเราอัน
อ๋อคนละอันก็ได้ หยิบได้เลยคนละอันขอบคุณครับ แล้วก็เดินรอบ แล้วก็วางรอบๆนะครับ
มีสี่ เขามีสี่ทิศ
เออ
วันก็ไอ้นี่ลูก
เออ มี
เราเลขที่เราเสี่ยงมาเมื่อกี้นะคะคือ 217เราก็จะร่วมทำบุญด้วยแล้วก็ลุ้นโชคไปด้วย
เท่าไหร่ครับ 100เออเอา อ่า อ่า
นี่นะคะเลขที่เราทำมา ใครจะได้เป็นคนได้รับรางวัลที่หนึ่ง